การเข้าถึง Higher Self ของตัวเรา เป็นการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา เป็นภาวะแห่งความเข้าใจอันลึกซึ้ง และบ่อเกิดแห่งปัญญา มองเห็นผ่านมายา และข้อจำกัดของจิตสำนึก มันเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับความเป็นจริงสวัสดีกับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ครับ เรากลับมาเจอกันใน อี พี ที่สี่ครับสำหรับในวันนี้ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงพลังแห่งความรู้ที่ส่องสว่าง เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคน เป็นหัวใจสำคัญของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของความรู้และภูมิปัญญาของตัวตน อันสูงสุดของตัวเรามันมีครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะได้พูดถึงเกี่ยวกับการปลูกฝังความเข้าใจที่ถูกต้องกับคำว่าสัมมาทิฏฐิ เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริง รวมทั้งการหยั่งรู้ถึงธรรมชาติแห่งการดำรงอยู่ที่ไม่เที่ยงและไม่น่าพอใจ และตลอดจนไปถึงเรื่องการหลุดพ้นจากมายาแห่งตัวตนที่ตายตัวด้วยการฝึกสมาธิและการเจริญสติ และใน สองสาม อี พี ที่ผ่านมานะครับ และโดยในเฉพาะ อี พี นี้ครับ อาจจะเน้นไปทางเรื่องพุทธปรัชญาค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน แต่ว่าเราสามารถนำมา adapt และปรับใช้ได้ และเป็นการช่วยเราเข้าถึง Higher Self ตัวตนอันสูงสุดของตัวเราเวลาที่เราพูดถึงการเข้าถึงตัวตนอันสูงสุดของตัวเรานะครับ พุทธปรัชญานะครับ จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ค่อนข้างแพร่หลายและค่อนข้างพูดได้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะจับประเด็นไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าทางเอเชียของเรานะครับ หรือว่าทางพุทธปรัชญาไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะครับ มักจะพูดถึงเรื่องชีวิตพูดถึงเรื่องการสอดคล้องกับธรรมชาติ พูดถึงเรื่องการสอดคล้องกับความเป็นจริง ฉะนั้นการประยุกต์พุทธปรัชญาเอามาปฏิบัติเอามาบูรณาการด้วยความเข้าใจ เกี่ยวกับความเป็นจริง ให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันของเรา และผมจะชี้ให้เราเห็นนะครับว่าเราสามารถเข้าถึงความรู้สึกลึกซึ้งของการปรากฏตัว และการมีส่วนร่วมกับโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งรวมถึงความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจต่อสรรพสิ่ง การน้อมรับความไม่เที่ยง จะเห็นได้ว่าหลายๆคนนะครับ มักจะกล่าวและพูดเสมอนะครับว่า หากเราต้องการความสงบของจิตใจ ให้เราไปสถานที่ธรรมชาติ ให้เราฝึกทำสมาธิ เพื่อทำให้ใจเราสงบ และเราย้อนกลับมาเพื่อที่จะพูดถึงคำว่ามายา หรือความจริงที่ดำรงอยู่ที่แท้จริงมันคืออะไร สิ่งที่เรามองเห็นเป็นแค่เปลือกนอก เพียงผิวเผินเท่านั้น หรือว่าเป็นสิ่งที่มันมีอะไรซ่อนอยู่ภายใน เป็นเรื่องสิ่งที่ซับซ้อน มองได้หลายมิติ เห็นได้หลายแง่มุม มีความละเอียดอ่อน ยากที่จะอธิบาย ยากที่จะพูดถึงวิธีที่เราจะเจาะลึกเข้าไปข้างใน อะไรคือแก่นแท้ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ และอะไรคือสิ่งที่เราไม่สามารถทำลายได้ เราสามารถสัมผัสมันได้หรือไม่ มันอยู่ในตัวเราจริงหรือ แก่นแท้ของความเป็นอยู่ของตัวเรา มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ไกลไหม หรือว่ามันอยู่เกินขอบเขตความรู้ของเรา มันอยู่เกินขอบเขตของการรับรู้ของเราไหม ทุกคนครับ เมื่อเรากำลังสัมผัสให้ได้จิตใจของตัวเราเมื่อเราสงบลง เราสามารถยังรากของเราอย่างมั่นคง ในช่วงเวลาของปัจจุบัน ในตลอดระยะ สาม อี พี ที่ผ่านมา ทั้ง สาม อี พี ได้ตอกย้ำการใช้ชีวิตเป็นอยู่ช่วงเวลาปัจจุบันของตัวเรา เมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันมองเห็นปัจจุบันนะครับ อย่างเต็มที่ มันจะช่วยคุณสัมผัสถึงความเป็นจริงที่มีอยู่ หลายคนบอกว่าไม่อยากอยู่กับปัจจุบัน หลายคนบอกว่าไม่อยากอยู่กับปัจจุบัน บางคนจมอยู่กับอดีต บางคนไม่อยากอยู่ปัจจุบันอยากจะไปอยู่ในอนาคต บอกว่าปัจจุบันมันขมขื่นเหลือเกิน มันเจ็บปวดมาก รับไม่ได้ แต่ทุกคนครับ คุณจะสามารถสัมผัสถึงความเป็นจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ทำไมจึงเป็นเรื่องสำคัญ ลองตั้งสติและลองฟัง และลองพิจารณาใน อี พี ต่อไปนี้ครับว่าทำไมเราควรใช้ชีวิตของเราอย่างมีสติในปัจจุบัน คุณรู้ไหมครับว่าความเป็นจริงของการดำรงอยู่ หรือธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริงนั้น เป็นคำที่อธิบายได้ไม่ง่าย สิ่งนี้เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้ง และเกินคำบรรยาย เกินขอบเขตของภาษา เกินขอบเขตของความคิด เป็นความรอบรู้อันลึกซึ้ง ที่มันมีอยู่ในตัวแต่ละคน ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ เพียงการตระหนักรู้และเปิดการรับรู้ของตัวตนของคุณเท่านั้นเอง เมื่อคุณเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวตนคุณ คุณจะเกิดการตระหนักรู้ผ่านความสงบ ของจิตใจ มันคืออ้อมกอดแห่งปัจจุบัน และในปัจจุบันเท่านั้น แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ในช่วงเวลานี้ แต่เราสามารถสัมผัส และสัมผัส และสัมผัสได้ ผ่านการมีสติ และการมีสติ และมีสติอย่างลึกซึ้ง ความเป็นจริงของการดำรงอยู่ ไม่ใช่สิ่งภายนอกสำหรับเรา มันเป็นส่วนหนึ่งที่แท้จริงของความเป็นอยู่ของตัวเรา เป็นการเดินทาง ภายในตัวตนของเรา และมันรอให้เรา ค้นพบการสำรวจ ความลับลึกของการดำรงอยู่ของตัวตนของตัวเรา และเป็นความลับลึกอันล้ำลึกของชีวิต ทุกคนครับ เมื่อเรากำลังตื่นรู้ การตื่นรู้ที่แท้จริง คือการเห็นแสงสว่าง การตื่นรู้ที่แท้จริงคือการเห็นแสงสว่าง และเป็นแสงสว่างที่พรรณนาไม่ได้ เหนือคำบรรยาย หมายความว่าอย่างไงครับ เมื่อเราตื่นรู้ และเป็นการตื่นรู้ที่แท้จริง เราจะเห็นแสงสว่าง ทุกคนครับ การตื่นรู้หรือผู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์นั้น เราอาจจะยังไม่สามารถบรรลุสภาวะนี้ได้ อาจจะเป็นเพราะเรายังคงอยู่ในสภาวะที่ติดอยู่กับสิ่งที่มันบิดเบี้ยว บางคนยังไม่ถึงสภาวะนี้ หมายถึงผู้ที่ยังไม่บรรลุถึงการตื่นรู้ที่แท้จริง อาจดำเนินไปด้วยความเข้าใจที่บิดเบือน หรือบิดเบี้ยวความจริง อันอาจจะเกิดมาจากการดำเนินไปด้วยความรับรู้ของพวกเขาเอง และอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากอัตตา อคติ ประสบการณ์ในอดีต ซึ่งนำไปสู่การตีความที่ผิด และเกิดข้อจำกัดของตัวเอง ดังนั้นทุกคนครับ การตีความประสบการณ์ที่ไม่ถูกต้อง เป็นการเข้าใจความผิดในธรรมชาติที่แท้จริง ของเหตุการณ์ของผู้คนของสถานการณ์ อันนำไปสู่การตัดสิน และปฏิกิริยาที่ไม่ถูกต้อง ยึดมั่นในจำกัดของความเชื่อ ยึดมั่นในความเชื่อที่จำกัดการเติบโตของตัวเอง และสิ่งนี้ขัดขวางความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับความเป็นจริง ฉะนั้นอัตตา มันจึง เป็นการปล่อยความปรารถนาของเราออกมา ความกลัว ความไม่มั่นคงขับเคลื่อนด้วยอัตตา สิ่งนี้มาบดบังความรับรู้ของคุณ นำเราไปสู่การเอาแต่ใจตนเอง ฉะนั้นเรื่องการตื่นรู้จึงเป็นเรื่อง ยาก ทุกคนครับในการเริ่มต้นเข้าสู่ Higher Self ตัวตนของตัวเองนะครับ ผมอยากให้เราเริ่มต้นอย่างนี้ครับสำหรับใครที่ยังมึนๆงงๆอึมครึมอึมครึมอยู่ ชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นจริงก็คือชีวิตอะไร ชีวิตที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงก็คือชีวิตที่มีความหมาย ชีวิตที่มีคุณค่า เห็นตัวเองมีคุณค่า เห็นตัวเองมีความหมาย ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยปัญญาและเมตตา ถ้าคุณมีเมตตา คุณกำลังเข้าถึง Higher Self แล้ว ถ้าคุณกำลังมีความสุข คุณกำลังเริ่มต้นเข้าสู่ Higher Self ตัวตนของคุณแล้ว ฉะนั้นการตื่นรู้ อย่างแท้จริงที่แท้จริงนะครับ คือการก้าวข้ามภาพลวงตาของเราเอง สิ่งนี้นะครับทุกคนเมื่อเราเข้าใจเมื่อเราตื่นรู้อย่างแท้จริงครับ มันคือสภาวะของการรับรู้ และความเข้าใจของธรรมชาติ และเมื่อเราเกิดการตื่นรู้ที่แท้จริง บรรดาผู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ได้แล้ว พวกเขามักจะมองบางอย่างเป็นของพวกเขาโดยเฉพาะ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคน ในความเป็นจริงแล้ว การตื่นรู้ที่แท้จริงเป็นความสามารถตามธรรมชาติ ที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน ซึ่งเป็นความสามารถที่จะรู้สึกถึงความเป็นจริงที่มีอยู่ เกินกว่าจะวัดได้ มันคือแก่นแท้ที่แท้จริงภายในตัวคุณ ซึ่งเหนือกว่าเพียงอัตลักษณ์ส่วนบุคคล การรู้แจ้งการตื่นรู้คือการแสวงหาเพื่อค้นหาธรรมชาติที่แท้จริง ของตัวเอง ซึ่งนอกเหนือไปจากชื่อและรูปลักษณ์ภายนอก การเข้าถึง Higher Self ของตัวตนของตัวเอง เป็นมากกว่าเนื้อคำพูด มันคือการเห็นแสงสว่าง การรู้แจ้งสว่างไสว สิ่งที่อยู่เหนือคำพูด สิ่งที่อยู่เหนือความคิด และเป็นสิ่งที่อยู่เหนือภาษา เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ ด้วยประสบการณ์โดยตรง และบางคนยังไม่สามารถบรรลุถึงสภาวะนี้ได้ ก็ต้องถึงเวลาที่เราต้องก้าวข้ามภาพลวงตาของเรา ก้าวข้ามภาพลวงตาหมายถึงอะไร ก้าวข้ามภาพลวงตาของเราหมายถึงการมองเห็นโลกตามความเป็นจริง การก้าวข้ามภาพลวงตาของเราหมายถึงอะไร หมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากความคิด ออกจากความเชื่อ ออกจากอารมณ์ที่มันบิดเบี้ยว การก้าวข้ามภาพลวงตาของเราหมายถึงอะไรอีก หมายถึงการเปิดรับความจริงที่อยู่เหนือภาพลวงตา และภาพลวงตาหมายถึงอะไรอีก หมายถึงสิ่งที่มันไม่ปรากฏตรงกับความเป็นจริง การที่เราติดอยู่ในภาพลวงตาจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราครับ การที่เราติดอยู่ในภาพลวงตานะครับ มันจะทำให้เราเห็นโลกในแง่ลบ การที่เราติดอยู่ในภาพลวงตานะครับ มันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราครับ มันทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดครับ การที่เราติดอยู่ในภาพลวงตาและภาพแห่งมายาครับ มันจะทำให้ชีวิตของเราเป็นยังไงครับ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความทุกข์ ทุกคนครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของการดำเนินชีวิต มันจะช่วยให้เรามองเห็นโลกตามความเป็นจริง มันจะช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิด ออกจากความเชื่อ และอารมณ์ที่บิดเบี้ยวของตัวเรา ช่วยให้เรามีความสุข ช่วยให้เรารู้ว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกี่ยวข้องกันและเชื่อมโยงกัน การยอมรับ การเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับชีวิต การก้าวข้ามภาพลวงตา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะอะไร เพราะมันทำให้เรามีความสุข เพราะมันทำให้เรามีอิสรภาพ เพราะมันทำให้เราเกิดปัญญา ตอนนี้ผมเชื่อว่าเราแต่ละคนครับเริ่มจะตื่นรู้แล้วล่ะ น่าจะเริ่มเข้าถึง Higher Self ของตัวเอง ในการเข้าถึงตัวตนของตัวเองแล้วนะครับ คุณกำลังก้าวข้ามขีดจำกัด เข้าสู่แก่นแท้ของชีวิต ทุกคนครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าชีวิตของเรามีความหมายอะไร และคุณเคยตั้งคำถามหรือถามตัวเองไหมครับว่า เรายังมีอะไรอีกมากที่เรายังสามารถรับรู้ได้ คุณเคยคิดไหมครับว่า คุณสามารถเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริง และตัวตนอันสูงสุดของชีวิตของคุณเองได้ อะไรคือกุญแจสำคัญในการเข้าถึง Higher Self ในการเข้าถึงตัวตนอันสูงสุดของตัวตนของตัวเรา และต่อไปนี้ครับเป็นหนึ่งในคีย์กุญแจสำคัญในการเข้าตัวตนอันสูงสุดของเรา ความรู้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันคือประสบการณ์ การอ่านตำราอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันคือการค้นพบตัวตนของตัวเราเอง ด้วยตัวเราเอง การเชื่อ การรู้ด้วยตนเองอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่การรู้แจ้งเปรียบเสมือนการเดินทางสู่ใจกลางของตัวคุณ สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือ ก้าวข้ามขีดจำกัดของความคิดของตัวเราเอง เป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากกรอบความเชื่อ อันเป็นการเปิดรับความจริงของชีวิต การตื่นรู้ช่วยให้เราเข้าใจของความไม่เที่ยงของชีวิต ความไม่แน่นอนของอนาคต ความไม่ยั่งยืนของทุกสิ่ง การตื่นรู้ช่วยให้เราปลดปล่อยออกจากความทุกข์ ออกจากความกังวล ช่วยให้เราห่างจากความกลัว การตื่นรู้ช่วยให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริง ทุกคนครับการเข้าถึง Higher Self ในตัวตนอันสูงสุดของตัวเรานะครับ คือการตื่นรู้ และเป็นการรู้แจ้งการตื่นรู้ และสิ่งนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคน มันรอให้คุณค้นพบและค้นหา มันรอให้คุณเปิดออก มันรอให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วตัวคุณล่ะพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทาง สู่การตื่นรู้ในการเข้าถึงตัวตนอันสูงสุดของคุณแล้วหรือยัง อย่ารอช้า เริ่มต้นวันนี้ ชีวิตของคุณมีความหมาย ชีวิตที่มีความหมายของคุณกำลังรอคุณอยู่ เป็นความสุขที่แท้จริงกำลังรอคุณอยู่ มาพบแก่นแท้ของชีวิตของคุณ เข้าใจธรรมชาติของตัวคุณ ตื่นรู้ด้วยตัวของตัวคุณเอง ทุกคนครับ หลายคนที่อาจจะเรียนรู้เรื่องของพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ หนึ่งในการเข้าถึง Higher Self ตัวตนอันสูงสุดของเจ้าชายสิทธัตถะ นั่นก็คือการตื่นรู้ การเข้าถึงมหาปัญญาด้วยตัวตนของเจ้าชายสิทธัตถะเอง เป็นการค้นพบความสุขของเจ้าชายสิทธัตถะที่กำลังหนีออกจากความวุ่นวายความสับสนของชีวิต แล้วเจ้าชายสิทธัตถะก็ค้นพบแก่นแท้ของชีวิต เข้าใจธรรมชาติของตัวตน ในการรู้แจ้ง ในการตรัสรู้ คือการตื่นรู้ด้วยตัวของตัวคุณเอง ทุกคนครับในโลกแห่งมหาปัญญาในโลกแห่งแก่นแท้ Higher Self มันคือจุดเริ่มต้น แต่เจ้าชายสิทธัตถะไปไกลกว่าคำว่า Higher Self หรือการเข้าตัวตนอันสูงสุด พระองค์เข้าถึงแก่นแท้มากกว่านั้น แต่สิ่งที่ผมกำลังบอกพวกเราทุกคนนะครับ คือการเข้าถึง Higher Self แต่พระองค์เจ้าชายสิทธัตถะนะไปไกลกว่านั้นครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะไปไปไกลกว่าการเข้าถึง Higher Self แต่ผมกำลังปูทางกำลังปูพรมให้กับพวกเรานะครับ ในการตื่นรู้ในการเข้าใจประสบการณ์ที่ไม่สามารถจำกัดอยู่เพียงแค่ความรู้ทางปัญญาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกด้วย นี่คือคีย์สำคัญ ฉะนั้นเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยคุณอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับ พุทธปรัชญาอ่านอ่านอ่านแต่ไม่เห็นตื่นรู้ เพราะการอ่าน การศึกษามันไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจถึง สิ่งเหล่านั้น จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของเรา การตื่นรู้ถึงช่วงเวลาปัจจุบันผมย้ำแล้วย้ำอีก การปรับตัวเข้ากับส่วนลึกของชีวิตคุณ เริ่มสัมผัสแก่นแท้ของการรู้ที่แท้จริงความรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่มันแยกจากตัวตนของตัวเรา มันคือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของตัวคุณ การก้าวข้ามข้อจำกัดของความเข้าใจแนวความคิด สิ่งนี้ครับเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของตัวคุณและชีวิตของคุณเอง การตื่นรู้ที่แท้จริงคือการก้าวข้ามทางความรู้ทางปัญญาสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน การตื่นรู้หมายถึงอะไรหลายคนอาจจะเข้าใจว่าการตื่นรู้ที่แท้จริงคือการมีความรู้ มีความรู้มากมายครอบคลุมทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าใจหลักการตรรกะเหตุผล แต่แท้ที่จริงครับการตื่นรู้ที่แท้จริงนั้นคือการตื่นรู้ทางปัญญา และการตื่นแบบนี้ครับการเข้าถึง Higher Self แบบนี้ครับเป็นประสบการณ์จากการเรียนรู้จากการสัมผัสด้วยตัวเองไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอ่านตำราการฟังคำพูดหรือการจดจำทฤษฎีต่างๆแต่การตื่นรู้ที่แท้จริงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน Higher Higher Self มันคือการเปลี่ยนแปลงภายใน การเข้าถึงภายใน นี่คือการตื่นรู้ช่วงเวลาปัจจุบันการเข้าใจความเป็นจริงของ ชีวิต การเข้าถึง Higher Self ของตัวตนของตัวเรานะครับเปรียบการเดินทาง ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นการค้นหาความจริงอย่างต่อเนื่อง การตื่นรู้ที่แท้จริงการเข้าถึง Higher Self ของตัวตนของเราเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไป ตลอดกาล การรู้ การตื่นรู้การเข้าถึง Higher Self ของตัวตนของตัวเรามันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราต่อโลกและตัวเราตลอดไป เราจะเห็นโลกตามความเป็นจริง มันคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิดออกจากความเชื่อและออกจากอารมณ์ที่บิดเบี้ยวที่ผิดเพี้ยน และเป็นการเปิดรับความจริงที่อยู่เหนือภาพลวงตา และทุกคนครับเพื่อเริ่มต้นในการเข้าถึง Higher Self ในตัวตนของตัวคุณครับเป็น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตระหนัก ว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราต้องไปให้ถึง แต่เป็นการสำรวจอย่างต่อเนื่องต่อไปเป็นหลักการชี้นำบางประการนะครับเพื่อให้เรา ได้รับปรับปรุงประสบการณ์ตื่นรู้ที่แท้จริงของตัวเราครับนั่นก็คือ หนึ่ง ฝึกสติ สอง ปล่อยวางสิ่งที่ เราต้องปล่อยวาง สาม จงโอบกอดความเงียบและความสงบ และความนิ่งสิ่งนี้ก็เป็นการสร้างพื้นที่สำหรับ ความสงบภายในจิตใจของคุณเอง สุดท้ายครับเชื่อในภูมิปัญญาภายในตัวตนของตัวคุณเอง และก่อนที่ผมจะจบในพอดแคสต์ใน อี พี นี้ครับ การตื่นรู้ที่แท้จริงครับ ไม่ใช่สิทธิพิเศษที่สงวนไว้สำหรับใครบางคน หรือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแต่เป็นความสามารถตามธรรมชาติที่มีอยู่ในมนุษย์ ทุกคน เป็นสภาวะแห่งการตื่นรู้สู่ความเป็นจริงที่อยู่เหนือแนวคิดและการวัดผล จงโอบกอดรับการมีสติ ปลูกฝังความเงียบและความสงบ สิ่งนี้สามารถเชื่อมโยงแก่นแท้ของความรู้ ที่แท้จริงอย่างลึกซึ้งได้ และคุณจะค้นพบ ภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง ที่มันเป็น Higher Self ในตัวตนของตัวคุณ และสิ่งนี้จะเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางชีวิต หลายคนใฝ่หาความรู้เพื่อนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ เพื่อนำพาตัวเองไปสู่ความสุข และเพื่อความมั่งคั่ง แต่ความรู้ที่แท้จริงในการตื่นรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ สิ่งที่คุณเรียนรู้ในตำราเท่านั้น แต่มันอยู่นอกเหนือความคิดคำพูด การวัดผล และสิ่งนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับมนุษย์ทุกคน พึงมีได้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนไม่กี่คน มันคือความสามารถตามธรรมชาติ ความรู้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการมีสติของเรา เกิดจากการสังเกต เกิดจากการรับรู้ เกิดจากความคิด เกิดจากความรู้สึก เกิดจากอารมณ์ เกิดจากประสบการณ์ต่างๆ การรู้นี้เกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เกิดจากการปลดปล่อยอดีตของเรา เกิดจากการไม่กังวลในอนาคต สิ่งนี้เกิดจาก ความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตของเรา ความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน ความไม่ยั่งยืน ความรู้นี้เกิดจากการค้นพบความสุขที่แท้จริงของตัวเรา ความสงบ อิสรภาพ ความเมตตา ความงดงามของชีวิต สิ่งนี้เกิดจากการอยู่ร่วมกันในสังคม มีความเมตตา เห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือ มีเมตตา สิ่งนี้เกิดจากการตระหนัก รับผิดชอบ ดูแล สิ่งนี้เกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากการพัฒนา เกิดจากความพยายาม เกิดจากการเติบโต และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึง มันจะมีบางอย่างนะครับ ที่เป็นอุปสรรคไม่ให้เราเข้าถึงการตื่นรู้ที่แท้จริงของตัวเรา อะไรคืออุปสรรคบ้าง ความยุ่งเหยิงอะไรบ้างที่มันทำให้เราไม่ สามารถเข้าถึง ตัวตนอันสูงสุดของตัวเราได้ ใน อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงอุปสรรคและวิธีที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้น เพื่อเข้าถึง Higher Self ตัวตนอันสูงสุดของตัวเรา สำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุข แล้วก็เกิดปัญญา ทั้งหมดนี้โดยช่อง Motiversity Thailand